ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรบ้านตมนะคะ ซึ่งเรียนกับคุณอะไรคะ
นงลักษณ์ค่ะ
คุณนงลักษณ์นะคะ คุณนงลักษณ์อยากทราบว่าผลิตภัณฑ์ของบ้านตมเนี่ย เริ่มต้นได้ยังไง แล้วทำไมถึงมาเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้คะ
เดิมทีกลุ่มบ้านตมเป็นเกษตรกรรมค่ะ เรานำผลผลิตทางเกษตรกรรมมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้น ก็โดยทางกรมพัฒนาชุมชนมาสนับสนุน แล้วต่อมาด้วยของสสวนะคะ หรือ OSS นะคะมาส่งเสริมต่างๆ ให้กับเรา แล้วนี้เราก็มาพัฒนาต่อยอดจนมาเป็นสินค้าขึ้นเครื่องสายการบินไทยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ สินค้าตัวไหนคะที่เป็นสินค้าแบบ พรีเมียมแล้วก็แบบขายดีอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าขายดีตัวนี้นะปัจจุบันนี้จะเป็นตัวใช่ค่ะบำรุงเส้นผมค่ะ
ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้บำรุงเส้นผม
ค่ะ จะทำมาจาก น้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วก็จะตัวพวกวิตามิน แล้วก็เป็นพวกสารสกัดของสมุนไพรเป็นพวกดอกอัญชันค่ะ
ตัวไหนคะที่ขึ้นเครื่อง
ทั้งหมดเลยค่ะที่อยู่นี่ใช่ค่ะ
อ๋อหมดเลยเหรอคะโอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นสินค้าขึ้นเครื่อง
คือขึ้นการบินไทยเหรอคะ
ค่ะสายการบินไทยค่ะ
อ๋อ น่าภูมิใจนะคะกับสินค้าของ
ตัวนี้จะเป็นปลาคาเท้าจากไผ่ค่ะ
ชลบุรี
ซึ่งเราดูแลตั้งแต่การเพาะปลูกจนมาแปรรูปค่ะ
อืม ค่ะค่ะ ดีมากๆเลยนะคะแล้วมีอะไรจะนำเสนอนอกเหนือจาก
ต่อมาก็จะเป็นขนมไทยค่ะ เพราะที่บ้าน
อันนี้ก็ขึ้นเครื่องเหรอคะ
ไม่ค่ะ อันนี้คือเราเป็นกิจกรรมที่ว่าเสริมออกมา
อยู่ใน
แต่อยู่ในหมู่บ้านใช่ค่ะ
กลุ่ม
อยู่ในบ้านตม เป็นกลุ่มขนมไทยบ้านตมค่ะ เราจะเน้น
น่าทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มจักสานนะคะ กลุ่มจักสานบ้านตมค่ะ
ค่ะ
จะเป็นตะกร้าบุญค่ะทำจากก้านจากแล้วก็ไม้ไผ่ค่ะ ค่ะ
กล้านะคะ
ค่ะ เป็นตะกร้าบุญค่ะ แล้วก
สวยงามสวย็งามค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นโฮมสเตย์ค่ะ
อ๋อมีหลายอย่างเลยนะ
<laughs> ค่ะ โฮมสเตย์ได้รับรองมาตรฐานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มีทั้งหมด 9 หลังค่ะในชุมชน แล้วเราก็มีวิถีชีวิตในการของบ้านตมเราโดยตรงอะค่ะ
ค่ะ คือวันนี้เนี่ยเรามาพัฒนาองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ นอกเหนือจากองค์ความรู้ที่ได้ไปแล้ว มีอันอื่นอีกไหมคะที่อยากจะได้จากสสวค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือสสวเข้าไปสนับสนุนเข้าไปถึงในชุมชนของเราเลยอะนะคะ ตอนนี้ก็คือไปสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี คือเรื่องของการสื่อสารออนไลน์ในช่วงของโควิดนี้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องออกจากชุมชน สามารถขายออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้คือชาวบ้านเนี่ยเริ่มขายจากกันก่อนคือขายผักที่เป็นกำอะไรเงี้ยออกของตัวเองใช่ค่ะ
ออนไลน์เลยเหรอคะ เก่งมากเลยนะคะ
แล้วก็หัดทำวิดีโอที่อาจารย์เข้าไปสอนของ OSS นะคะของสสวโดยตรง แล้วก็จะมีที่อาจารย์แชมป์สอนเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพด้วย แล้วก็การที่ว่าให้ลงไลน์ลงเฟซยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มขายกันได้ โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุ 80 ปีก็ขายได้แล้วค่ะ
โหเก่งมากเลยนะคะ ชุมชนนี้ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรบ้านตมนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมาก